ปัญหาเป็นจะปิดสัญญาณไว้
นี่ โอ้ยจังแม่นหวานเบลแท้เนาะ อิจฉาเด้เนาะ คนมีความฮักดิ
คติไปไปคติไปไปยืมคติ
ฮะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทักทายกับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาวบ้านป่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอามาพอมาเจอกับบ่าวยาวในตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวยาวเองก็ นี่แหละมาอยู่ อ่าเฮือนอยู่ซ่าน น้องเดิมอยู่พี่น้องเนาะ ก็ ภาพผลอากาศก็กำลังสิมาพี่น้องเนาะ อ่า เพราะว่าสิไปหาทั้งน้องสาลีก็ ตอนนี้เพิ่นก็คือยังบ่ทันมาแต่โรงเรียนดอกเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอ่ารอบนี้ก็ทางสร้างเพิ่นก็ ปากเสาแหละพี่น้องเนาะ ถือว่าจวดจ้าด ทันใจ ไวดี เนาะพี่น้องเอ้ย เออเด้อ อ่าๆๆสบายดีแล้วน้องเดิมเด้อ
โดยสบายดี
สบายดีล่ะ โดยโดยเนาะ อ่าเธอ ทางนั้น <coughs> เฮ็ดเป็นเนาะบ่โกเจ้าก็เนาะ
นะ
โอ้ ธรรมดาเราก็เฮ็ดเป็นคือกันพี่น้องเอ้ยบ่โกก็ได้
ซอยไว้ทะเลเป็น
ฮะ
ตัวใดเป็นเฮ็ด
บ่ โอ้
ซอยสร้าง
ไล่เนาะเราเนาะ เออ
ยันบ่แล้วไว้
โอ้ ทางนั้นเตรียมไปก้านอึ่งนี่มีอึ่งอยู่บ่ทางนี้
บ่มี
บ่มีบ่
บ่มี
บ่มีเนาะ
แต่เขียดน้อยๆนี่
เออ ฮะ
แต่เขียดน้อย
เขียดขี้มูกวะ
มีแต่เขียด มีแต่เขียดน้อยบ่ จ้า
แม่นแล้วคิดขี้โม
เขียดขี้โมเขียดขี้โมมีอยู่
อึ่งบ่มี กบมีบ่
บ่มี มีบ่หลาย
มีบ่หลายเนาะ
โดย
เออ เฮ็ดจั่งใดสิได้กินซะมันมันบ่มีอึ่งน่ะ
บ่ได้กินบ่มีของกินอิหยังไปหาเหยื่องก็บ่ได้
อื ม ถ้ามา
น้อย
ถ้าว่าได้ก็ได้ส่วนน้อยนะบ่อึ่งนี่
แม่น
ได้อึ่งนี่ถือว่าหมานแล้วเนาะ <laughs> เออ
โดย เอิ้งไปหาเหยื่องหมดคืนก็บ่ได้พอโตก็มีบ่ได้ทั้งบ่มี
บ่ อืมยากเนาะ
ยาก
หม้องมันบ่มีก็บ่มีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออตั้งมันบ่จะมีนะ
โดยโดย
คันชื่อแถว อันนั้น ปัจจรามอย่างคุณหันนี่
อื
เออแถวพุ่นอันนี้
ม มันเป็นเขตเนาะ
โดยแม่
เขตนี้เนี่ยบ่มี
บ่มี
จ้าจ้า
เอา
เฮ้ย
เซาะเซาะบ่เจ็บเซาะ
บ่เจ็บก็เฮ็ดเป็นบ่
บ่
โอ้แน่นอนเด้เนาะ
แน่นอนได้
โอ
แน่นอนแน่นอนเอ้ยนี่ไอ้เฮ็ดผิดพลาด
้ เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะ
เฮ็ดลายบ่เอาแต่ลุ่มนี่ก่อนนี่นี่
พออัน
เบิ่งลุ่มมันลายอยู่เออ
พอน้องเดิมทั้งมักแล้ว
<laughs>
เราเฮ็ดของเราเองแน่พี่น้องเอ้ย
อืม
บ่เจ็บนะโอ้ เราให้ยิ้ม สู้ๆ
สู้ๆไอ้สู้ๆเอ้ยแล้ว
โอ้ ย
บ่เห็นบ่เห็น
ฮะ
<laughs> บอกไหมบูบอกไหมดู เออสู้ๆเลย่
นี โอ้ยจังแม่นหวานแหววแท้เนาะ
สู้ บอก
อิจฉาเด้เนาะ คนมีความรักดิ
คติแปะแปะคติไปไปยืมคติ
ฝนตกแต่ว่าเอ้าพี่น้องกันเนาะ บ่าวยาวหาเซียนกกมะเงาะพี่น้องกันเนาะ กกมะเงาะแบบนี้กกมะเงาะ อืม เมื่อปลูกอยู่บ้านเฮาก็ได้
เนี่ย
กกมะเงาะ
เออได้
ได้กันเนาะ
ได้
ครับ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 เฮ้ย โอ้เราเฮ็ดเป็นไหนบ่เจ็บเนาะ
โอ้ยเรื่องบ่เจ็บนี่
อืม
<laughs>
เฮ็ด
บ่เห็นว่าหันบ่เจ็บเด้
เฮ็ดเรือนเจ้าของบ่ ฮะ
เฮ็ดเดือนเจ้าของ
มื้อนั้นเด้เนาะอายมาค่อยไปเบิ่งมื้อนั้น
บ่เฮ็ดเรือนเฮ็ดเฮ็ดเรือนอันหอเจ้าของบ่
<laughs>
ฮะพี่น้องบ่โน้หัวม่วนบ่หยอกกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ บ่เว้าก็บ่ได้หัวพี่น้องกันเนาะอ่า
บ่ได้บอกบ่ได้หัว อ่ามืดครึ้มแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่หยอกบ่โน้หัวม่วนกันนี่แหละ
สร้างเราไปอันนั้นบ่
บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเติบ เจ็ดแปด มื้อเนาะ ก็บ่เจ็บสิบปลายมื้อบ่ได้เฮ้ยเนาะ
ไปหมดแล้ว
เออ
ไม่
ครึ่งแล้ววะตัวนี้
พอเดียวแป๊บเดียวเนาะ เออ ไว้เปิ้นว่าตายไว้เปิ้นว่าตัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาคือบ่เห็นเทิบ
เออแป๊บเดียวฮอดอันมา วิทย์ปีใหม่เลยวิทย์สงกรานต์เลยพี่น้องเอ้ยเนาะม่วนอยู่บ่ว่าเจ็บ
ม่วนแล้ว
ม่วนบ่ ไปดินไส
ขี่รถ
เออเพียงให้จับเลย
ขี่รถขี่รถไปทงวายพอดีถือโคด
ฮะ
เขาก็โหดเด้
อ๋อ
นำใส่หนาวแล้วก็เมื่อนอน
มาดินอยู่ทงวายนี่บ่
เด้อเด้อ
อ๋อ
เงินนี่บ่เบิด
เงินบ่เบิด
เงินบ่เบิดแล้วอ่ะ
บ่บ่
โอ้โอ้แล้วดีเราเนาะ
บ่ได้จก <laughs>
นกตู้แล้วอะ
มีแต่ตูดบ่
ตู้บ่เจ็บตู้อย่างเดียว
บ่ได้กินนะบ่กินเหล้ากินเบียร์นะ
เออ
กินแล้วกินเยอะแล้วอะ
ม่วนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่เจ็บเข่าอยู่บ่ เข่าอยู่บ่ตัวนั้นเข่าอยู่บ่ แนวสอ
บ่ได้อารมณ์ลุ่มนะขึ้นเทิงเลย
เออมีแต่คือถึงซ้ำซ้ำเข้าขีดนั่นแหละ
เออเออ
ซ้ำนั่นแหละ
เพื่อสิไล่อันหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้
ตัวนี้มันบ่เข้าเลยนำบ่เจ็บมันบ่เข้าปานใดเออ
เล็กบ่
เลขสอง
ชิวมันบ่
น้องเดินไปหาอันคอนตีไหมไว้ คอนตีคอนตียืมก่อน
ได้นะ
ได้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 
เพิ่นคอยเซตัวบนสิสิแปลงตัวบน คอยสิแปลง
Nó bỏ không phải á.
ยืมคอนตีเข้ามาคอยสิแปลงสะพานกัน
ยากกว่าชนิดถึกบ่อนตามัน
อืม ถึงมองตามันเนาะ
โดย
มาเตะเลย
คมได้สิวเราแต่ว่ามันน้อยเนาะ ความใหญ่กว่านี้คือสิคัก
Nó bỏ phải đi sinh đẹp là.
มันติดติดเป็นทองคือมันอย่างมันเป็นอาขนาด
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ในการบากเสา
มันเป็นจริงแล้วแต่ว่าบ่ทันสำเร็จ
อืมอืม จังไดก็ แล้ว บ่โดนบ่นานพี่น้องเอ้ย
เดือนหนึ่งคิดว่าแล้วอยู่คันมีเงิน
บ่ฮอดดอกเดือนนะคำว่าเพิ่นตะเพิ่นเพิ่นมีครบเครื่องเบิดน่ะ
บ่ฮอด
บ่ฮอด
เฮ็ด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 เทือนน่ะบ่
แม่น
บ่ถ้าเครื่องครบเบิด
สองทิศ
แม่น ถ้าอะไรเรือนเราครบเบิดน่ะบ่ฮอดเดือนดอก
สองทิศเสร็จแล้ว
แม่น
อย่าให้ด้นนะมันจึงงาม
อยากให้หล่นจังงาม
บ่เจ็บว่าอย่าให้ด้นไหน
<laughs> อยากให้เรือนเจ้าของงามบ่
เออแม่นแล้ว
<laughs> อ่า
เฮ็ดก็ให้งามแน่แล้ว
ประตูเราแม่นแล้วเราอะ อืม
เฮ็ดเออบ่งามว่า
เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นนี่ร่างเดิมตะกี้ได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดแบบคือตะกี้เลย
เออ
เออ
คือคน คนมาห้านเฮ็ดเลย
มีตัด อืมแบบ แบบโบราณเลยนะพี่น้องเอ้ย เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นน่ะ
ปกติชาวบ้านอ้ายเฮ็ดแบบนี้ปะ
ฮะ เฮ็ดคือกันเฮ็ดคือกัน
เฮ็ดบ่
เฮ็ดคือกัน มาเฮ็ดสองมื้อนี้เนาะเราก็เออ
โดย
โอ้เป็นยังน่ะ ต่อเขาบ่ก็ต้องออกนะ ต้องออกบ่
สร้างครึ่งเด้อทางนั้นเด้อ
หืม
แต่ว่าสร้างครึ่งแน่ อย่ามันตกตะลุ
จัดไปจัดไป
ทางกลางลูกบ่เป็นหยังติ
ฮะ
มันจังแน่น ตามทฤษฎีเด้
งามงามงาม
กลางกลางรูปก็ได้บ่เป็นหยัง
แม่น กลางลูกก็ได้
คำผู้ได้สร้างเลิกบ่ เลิกคำผู้บ่
ค่ำ สี่ห้าโมงห้าโมง
อืม มาจากโมงใช่มาเฮ็ดน่ะ
เจ็ดโมง
เจ็ดโมง เออ
ว่า
บ่นั่งนี่แหละนั่งเบ้อ เนี่ยพี่น้องกันเนาะเออ ใส่สุดดำคือกันอีกบาดนี้เนาะ โอ้ย
สำนัดกันเนาะ
สำนัดกันบาดนี้
สำนัดกัน
อืม บ่ว่ามักกันดีเอากันดีได้หน่อย เซลไปเซลมาน่ะเนาะ เออ
ฮะ
บอกบ่ได้ได้เนาะ
แน่
สายแนนเพิ่นเด้
เซาะเซาะ
แม่น
ไอ้สายแน่นเพิ่นจ้องหน้าเฮา
เพิ่น อ่า
เซาะเซาะเซาะ ได้แล้วว่าเข็ม เซาะเซาะเซาะ เออ
ก็คมขนาดเนาะ
นี่ดิปาดเซาะ บ่เซาะตัวนี้ก็บ่ตัวตัวนั้นบ่สับดอก
อิหยังน้อง
ตัวนี้
เท้าอ่ะนะ
ไม้ถ้ามันแข็งบ่
เด้อซ้ำซ้ำ
อ่าเสียหนีบไม้เนี่ยทางได้ยินเสียง
บ่บ่บ่นี่นี่นี่ นี่ซ้ำซ้ำเข้าปาดเออ เออ ได้แล้วบ่เนี่ย อายุลุ่มหันก็ได้ แบ่งเลย บ่บ่สับลงอีก
เด้อนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยตามสบายเลยเด้อ
ค่อยๆสับ เออ
ใครดอก มีแต่คนเฮ็ดเป็นอยู่หรอกเนาะ อืม คนมา
เออจังนั้นก็ได้ขึ้นแล้ว
เออ ทีมงานแต่ละคนมาเฮ็ดเป็นเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ย
เก่งเบิดนะ
บ่ยาวนี่ยอมแหละ บ่เป็นแหละ ครับครับครับ เฮ็ดเพื่อนเจ้าของ
เพื่อนเจ้าของ
โอ้เนาะเฮ็ดให้มันงามได้คือตัวเองนะ
เออ
ก็มีกำลังใจแล้วนั่นน่ะ
เออ
อ่า
นั่งให้กำลังใจก็
นี่ให้กำลังใจอยู่ไกล
แล้ว
เออ
หาไซได้
ๆหาใส่ได้
หา หาใส่ไร
ย่องย่องตัวเองก็เป็นบัด
เพิ่นคือสิเพิ่นแบบคักในแล้วเนาะหาใส่ไรเพิ่นว่า
เออ
บ่แบบว่าหาไซได้มีคนมาให้กำลังใจน
โอ
เจ้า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 
ะ
้
เจ้า เออ
แม่นแม่นแม่นความแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ
ได้ เนาะเนาะ
หาใส่ไรเนาะ
นี่ นี่ในสายตา
นี่นี่เอาไม้ตัวนี้สอกอะไรยังไม่ทันแล้วบ่
อ๋อ
เพราะเจ็บเจ็บเจ็บเอาอันนั้นเอา
ยักคิวดีใจ
มิสเตอร์ล่าม
ผู้ผู้เอาผ้ามาเสาะก็ได้พ่อตัวน่ะ ผ้ามาเสาะข้างใน
แล้วฝนตกแล้วบาดนี้
ตกแล้วเฮ้ย
มาบ้านเจ้ามื้อใดนี่คุมื้อเนาะ
โดย
อ้ายบ่มาก็อ้ายบ่มาก็ตกอยู่บ่
เมื่อวานเมื่อวานบ่ได้ตกเมื่อวานเมื่อซืนบัด
วาดบ่ได้ตก เมื่อวานบ่ได้ตกวาน
ว่า
เลย
น่ะบ่าวยาวบ่าวลีมาฝนตก
เนาะ
คนอ้วนมามันนี่ได้
เอาผ้าดิ
ตกดี
เออ
โทรศัพท์
มูกมูกกันมูกมูก
ดาวโทรศัพท์ก็ได้
เออไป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  ไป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  ไปไหนวะ
เพื่อนผู้ใด
ไปไปไปเอาเงินไป
ขึ้นเฮือน
อยู่กับตารางตาราง
เข้าตารางตาราง
เออเออเจียว
ไม่ค่อยไม่ค่อย อ๋อ เอาไว้เอาไว้ ฝนตกเรื่องกันเนาะ เออ ตกฝนตก ต้องเริ่มต้องเริ่ม เริ่มไป ไม่เปียก
แม่กรูดังนี่ต่อ ดังเหรอแม่แล้วเหอะกรูดังนี่ต่อเวลกินเยอะหยับเออ
ยันไม่เปียก
ต่อ
มาเมื่อไหร่ก็ตกมือนั่นขอบใจขอบใจ อ๋อ มากับฝนพี่น้องกันเนาะเออ มานพ้นเนาะเอาดิ
บ่เตียงว่าบ่บ่ผิดเลย
พวกช่วงแรง
แม่เราว่าคันบ่อยากเจอคนในช่วงเช้า
ทำช่วงแรงเลยมันตกแล้ว
มาฮอดหาเป็นสองสามโมงแล้วมันตกอีหลี
ก็มันฮ้อนมันเอ้าดีเลย เออ
มันฮ้อนน่ะ
แต่ก็สีตกบ่เฮิงหรอก
บ่แน่นะ
มันมือบ่ ฝนตกแห้งถ่ายคลิปยากกว่ามันแดดพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันสิเปียกเฮานี่แหละ
มันเปียกโทรศัพท์เปียกไม้เฮานี่แหละเนาะ เอ้ยบากเสาบ่แล้วครับพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปกับเรื่องมาแล้วใช่ไหม
บากเสาเฮือนเราเองบ่ได้ครับ
เป็นไปคือมือ
เฮือนเราเองนะ ผู้เพิ่นขี่รถจักรมาแล้วมื้อนี้เนาะ เจ้าเนาะ
แม่น
เมื่อค่ำบ่ได้แล้วมื้อนี้เนาะ
โดยเมื่อใดนั่นนึง
เมื่อไวนิดนึงเนาะ
เออ แต่ว่าบ่ได้บางทีเจ็ดโมงแปดโมงก็เมื่อใดมันมีตาอยู่
เออ มีตาอยู่ <laughs> รถบ่มีตานะ
เออ
เออ ทั้งรถทั้งคนนะมีตาอยู่พี่น้องกันเนาะ อ่า
เจ้าเอารถรถไผมาบ่เจ็บ
บ่ตูน
อืม
เราจะเองบ่
บ่ตูนอันนี้รถน้องอันนั้นสเตอร์มันเหียนเบิด
บ่ตูนรถบ่ตูน
รถเจ้าจะเจอเหียนบ่เลย เออ
ตอนนั้นข่อยมาส่งก็ได้วนมาส่งมาส่ง
ไผสิขี่นำบ่ตูนมัน
ขี่รถเลย
นั่นวะ
เราก็อยาก
รถเลยนะ
โดย
เดี๋ยวเราจะเมื่อทางนี้
ขอบใจ
เราก็สิอยากขี่นำกันแหละ
ไป
ไปดูว่ามาตู้หนึง
บ่ตูน บ่ได้เมื่อทางนี้แล้วเมื่อบ้านนะ
ไม่มา มาทางพี่บ่เออ
เมื่อบ้านแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อบ้านเราอยู่นำกับเจ้าได้เนาะ
แม่นไหม
ลืมเลยได้ข่อยกัน
เราลาวงการนะบ่รีสอร์ทแล้วนะ
เราออกจากงานแล้วบ่
อ๋อจังหวะ
อ่า
ครับดูกันบ่ถามกันหมดซุ
บ่ บ่บ่ให้บอกเบิ่งนี่ เบิ่งทรงนี่
แต่บ่เป็นหยังยังยังบ่แน่บ่นอนนะฟังตรง
ยังยังยังบ่ร้อยแล้วเนาะ
ยังบ่รอดแบบว่า
ยังบ่ได้ออกเต็มที่
ยังบ่กล้าว่าเต็มปากเนาะ
แม่นแม่นว่าออกโอ้ย
เบิ่งไปก่อน มันโบดวินก็โบดได้
เอ้ยปวดเนาะ
โบดโบดไว้ก่อนยัง
แล้วก็
ก็ได้
เสียงฟ้าห้องตึงๆตึงตั้งพี่น้อง
มาอยู่
มาเมื่อไหร่ก็ตกเมื่อนั้นโอ้
แล้วเจ้าจะไปทางไหนต่อทางมานี่บ่
ย
มาหาจุอ้ายนะ
เออก็ถาม เห็นว่ามีทางใดทางอื่นไปต่อนะถามกัน ไปเบิ่งบ่ล่ะเขตน่ะพาไปได้บ่ แล้วก็นั่งรถไปนำกันแล้วเจ้าจอดรถไว้พุ้น อืม
เอาเราจ้างไปนี้บ่
แล้วก็มาแต่พุ่นแล้วก็จั่งไปน้องสาลี
ไปพอดีที่ถ่ายคลิปแล้วก็ไปเลย
เออเอ้ายังนะ คือสิล่มมาละ
ไปเบิ่งเขตใหม่นำแหน่
เออ
ถ้าเจ้าบ่ถ่ายบ่เจ้าถ่ายคลิปก่อน
โอ้
อืม
เกิดก่อน
บันทึกก็ยังบ่ได้เลยนี่ ตั้ง
<laughs> ไปแซ่น้องฝนตกนะ
ไปเฮือน
เมื่อย
เอื้อยเต็ม
ไปให้ยัง
เขามักว่าเอ้ยเจ้าหากันลงคลิปเขา
ฮะ
ยันอายบ่ปิดโทรศัพท์
จะลง
ไปอยู่
ย่านสุมาบ่ปิดโทรศัพท์
เลยค่ะ
ที่นี่กันละบัดนี่
ย่านผ้าผ้า
เลย
ให้ปิดแล้ว
ให้ปิดแล้ว ปิดได้ไหนถ่ายคลิปอยู่เราอะ
บ่บ่เกี่ยวปิดสัญญาณแล้วบ่มีสัญญาณ
เออบ่
ปิดสัญญาณไว้แล้ว
ปิดสัญญาณนี่บ่เป็นหยังบ่
บ่บ่เกี่ยวบดบดเครื่องบินแล้วจบเลย
ร้อยแล้ววะ
ร้อย
อันนี้บ่ใส่บ่ได้ใส่ซิมบ่เป็นหยังแล้ววะ
บ่เกี่ยวกัน
เออ
เพราะว่าไงสัญญาณมันดูดมาหั่นแหละบ่ยาวมันบ่ได้
อืม
เอาเถอะก็เปิดเครื่อง
เปิดเครื่องก็บ่มีปัญหาแค่นั้นจะปิดสัญญาณไว้
<laughs>
เออ
สิกอดสิกอด
คือบอกก่อนนู่น
คือมากอดกันเหรอ โอ้ย
เอ อ
เอ้ย
ยิ้มยิ้มมาแล้วยิ้ม
เราสิกอด เราสิกอดนั่นแหละ
เออ
แต่ว่า
มันหลายคนพูด
คนหลายคนตกเข้ามากินนี่ บ่เป็นยังบ่เป็นยัง
เออมันแล้ว
อ่า
อยาก
ซ้ำกันเลยเนาะ เออความสูงซ้ำกันเลย พี่น้องเนาะ เออ
เฮ้เขา
เฮ็ดอะไรก็กินนี่ โอ้ยแห้งๆเขาแห้งเขาได้เนาะ เออ พาแว่งข่อยน้ำเบา บ่เป็นหยังตี้
โกโก้ เดี๋ยวจะ
เนาะ
ได้ไหม เดี๋ยว
บอกว่าเราสิบ่เมียนให้ข่อย พายุกระหน่ำ พี่น้องเอ้ยเนาะ พายุลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแห้งๆบาดเลย เอ้า เฮ็ดหยังบ่ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ ถ้ามาบ้านน้อง เดิมเนี่ยมันอยากเอารถพี่น้องเอ้ย
คนท่า
บ่ค่อยพลาด
เดี๋ยวว่า ลองล้างรถไป
ไปเลยไหม
ท่านแหละ
โอ้เข่าเนาะแน่สูงดิ มันเม็ดนึงว่านี่นะ พี่น้องเอ้ย สูงหลายกันอันตรายย่านเนาะ เออ เอ้า ไปได้หันหลังให้ผู้สาวบัดเลย เออ ปาโธ่
อ๋อ เต้นใช่เลย คุณเลยวันนี้
อยู่เพื่อนเนาะ
ฮะ
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ ปาโธ่มาเนี่ย ลองกันเนาะ ตกหักตกแน่ ไปลองกันเนาะ
เออผมเป็นยังนี่ก็ได้แล้ว
เปียกเบิดไปลองกัน เออ
ตอนมีโอกาสครั้งหน้าเอา
เปียกคักเปียกแน่บาดนี้ อยู่เรียนเป็นสุข บ่นะอยู่ที่ปนก็ตกคือกันนะ
ตกกันบ่
ตกคือกันต่อกันไปนะ ฮอด สิฮอดยามมันนะ ยามฝนล่ะ อ๋อ เอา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 พี่น้องเนาะแต่ว่า เป็นคลิปสั้นๆซะพี่น้องไงช่างมันยาวเองก็จะได้ขอจบคลิป ที่คลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องไงเนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายฝนตกฝนดิน ยังไปใส่บ่ได้พี่น้องไงอยู่เพื่อนซ่านน้องเดิมนี่แหละเพราะว่า ฝนตกไปก็ถ่ายคลิปบ่ได้พี่น้องไงเพิ่นแหละจนกว่าฝนสิเซาเนาะ ถ้าว่ามันบ่เซา ก็แม่นบ่ได้ถ่ายคลิปนะพี่น้องมื้อนี้แม่นจบซำนี้เนาะเพราะว่าเราไปต่อบ่ได้เด้เนาะ เอาโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกทุกท่านเนาะความเจ็บบ่ให้ไล่ความไข่บ่ให้มีเด้อพี่น้องเด้ออยู่เย็นเป็นสุขเนาะ ถ้ามาคลิปนี้ว่าย่าว่าอย่างผิดพลาดไปเดี๋ยวบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามกะกะขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ